กราบสวัสดีทุกท่านนะคะเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องเหมยลี่สล็อตนะคะวันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะคะหรือว่าเกมสาวถ้ำ PG นั่นเองนะ วันนี้นะคะพกทุนมาแบบ สำหรับคนที่แบบ ทุนไม่เยอะเนาะ300 บาทนะคะ สำหรับคนหาเช้ากินค่ำนะคะทุกคนนะแต่ว่า ค่าแรงขั้นต่ำ300ของแบบคนทั่วไปนะคะวันนี้ก็ลองมาดูนะว่า300เนี่ยจะสามารถ ปั้นทุนให้มันได้เท่าไหร่นะจากทุน300นั่นเองวันนี้นะคะพกทุนมาไม่เยอะเท่าไหร่นะขออนุญาตเล่นที่ bet 5 บาทแล้วกันนะคะกดเทอร์โบด้วยเพราะว่าขี้เกียจกดเองนะกดเทอร์โบ auto นะคะ30 ครั้งนะ คือส่วนมากจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อย ชอบเล่นแบบว่า กดมือนะ แบบมันขี้เกียจกดทุกคน แล้วรู้สึกว่ากดเทอร์โบมันสะใจดีนะมันรวดเร็วดี เอ้ยสวย โอ้ยักษ์ม่วงนะเมื่อกี้แถวเดียวนะแถว2แถวเดียวนะไม่มาเสียดายมาก ตัวแพงสักหน่อยแล้วกันขอตัวแพงมาสักหน่อยนะตอนนี้ทุนก็ลงเรื่อยๆเลยจาก300ก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ยักษ์เขียวโอกาสนี้ ยักษ์เขียวทำไมไม่มาลูก จะแตกไหมเนี่ยวันนี้ <coughs> ทุน300จาก300สู่200นะตอนนี้นะคะ ก็ใครอยากลองเล่นนะคะสามารถเล่นได้นะแต่ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนนะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะทุกคนนะขอร้องเลย ให้คอมเมนต์คุยกันแบบสุภาพสุภาพนะคะทุกคนนะ ไปต่อนะคะตอนนี้ยังได้กำไรอยู่นะทุกคนนะยังได้กำไรอยู่นะแต่วันนี้ก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1,000 บาทก็พอแล้วนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะถ้าไม่ 1,000 ก็หมดไปเลยเล่นจนหมดไปเลย สาวถ้ำช่วงนี้ก็ ถามว่าแตกไหมมันก็มีโอกาสอยู่นะแต่ว่า <coughs> แตกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ช่วงหลังๆมาก็แอบเกลืออยู่นะ ตอนที่ไม่แตกก็มีจริงๆอ่ะแต่เราไม่เอาลงไงเข้าใจปะ คือเราก็เอาแต่คลิปแตกๆลงดิหรือว่าอยากให้เอาคลิปที่ไม่แตกลงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ คือมันไม่แตกมันก็ไม่รู้จะพากอะไรทุกคนเข้าใจไหมมันจะซึมอ่ะ มันจะซึมไง เราจะเล่นเทอร์โบ auto 30ไปเรื่อยนะคะ จะถึงไหมนะวันนี้ 1,000 นะ โอกาสแบบเฮ้ยช่างน้อยนิดเหลือเกินนะเอ้ย100สวยค่ะ ตอนนี้นะคะตัวคูณเยอะนะ หวังแค่ให้ตัวแตกมาเยอะๆก็พอ ไม่ไหลนะ2รอบ2ตัว เค โอ้โห เคแถวเดียวไม่มาแม่ สนุกจริงๆนะสาวถ้ำนี้ แตกหนึ่งครั้งนี่โหใจจะวายนะ ยิ่งเล่น bet สูงๆนะ ใจไม่ดีจริงๆ อุ้ย ยักษ์ส้ม ยักษ์ส้มแถวสอง โอ้โห อุตส่าห์มาทรงนี้แล้วนะเมื่อกี้อะ โอ้ยักษ์ส้มนี่ตัวแพงที่สุดเลยนะคะทุกคน ตัวแพงนะน่ะยักษ์ส้มอะเสียดายนะพูดแล้วก็เสียดายนะ เค ยักษ์เขียวลูกแม่มาจ้าปังปุ ปังไปค่ะคูณ5แล้วค่ะดอกนี้ เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาละตอนนี้ ลืมไปว่าใครไม่อยากรอ free spin นะทุกคนนะเข้า scatter 4ตัวก็สามารถซื้อได้เลยนะคะเริ่มต้นแค่ที่100 บาทเท่านั้นนะ สุดจริง ทุนน้อยเล่นได้นะจ๊ะแต่ก็รับชมเพื่อความบันเทิงดีกว่านะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนะ โอเคสวย อุ้ยวายมาอย่างเยอะเลยเมื่อกี้ ก็คือจะถึงไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องขอเพิ่ม bet นะ เพราะว่ากว่าจะ1,000ก็อีกนานเลย ถ้าเล่นแบบ ถ้าดวงมันเริ่มมาก็ให้เพิ่ม bet ถ้ารู้สึกว่าดวงเริ่มมาให้เพิ่ม bet อุ้ยน่าจะเพิ่ม bet นะดอกนี้ เสียดายเลย เสียดายเลย207เสียดายเลย พอก่อน เพิ่ม bet ก่อนนะ10 บาท โอเค เพิ่ม bet ปุ๊บนิ่งปั๊บ ค่อนข้างเงียบ <laughs> ค่อนข้างเงียบนิดนึงนะ โอ้ scatter คืออุ๊ย อุ๊ยมีโอกาสมีโอกาสนะมีโอกาสนะ โอ้โห ตัดโอกาสฉันจริงๆเลย ตัดโอกาสไปแบบไม่เหลือเยื่อใยกันเลยทีเดียว ยาว ยาวไหมยาวเฉย ยาวเฉย ยาวเฉย ดอกฟ้า อุ้ยอุ้ย โค พอแล้วจ้า ตั้งเป้าไว้1,000นะ พอแล้วจ้า วันนี้นะคะกำไร3เท่าเนาะเนาะนะคะ จาก300นะ ปั้นมา1,600 1,600จ้าพี่น้องจ้าครั้งสุดท้ายนะจ๊ะก่อนจากลากันไปนะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ